นี่คือหมู่บ้านมังกรนะครับ ครับบริเวณด้านหน้าเป็นมังกรที่ สวยงามมากๆเลยนะครับ หมู่บ้านมังกร อืม
สวัสดีครับผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชม มาดูมาชมเกี่ยวกับประเพณีทิ้งกระจาดกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยได้มา แข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลาง ก็เลยได้มีโอกาสมาเที่ยวงาน ประเพณีทิ้งกระจาดจังหวัดสุพรรณไปดูประชมประวัติความเป็นมากันได้เลยครับ ในประวัติศาสตร์นะครับสมัยอยุธยามีคนจีน เข้ามาอยู่ในเมืองสุพรรณบุรีหนึ่งในสามส่วนนะครับ ในสมัยกรุงธนบุรี สมัยพระเจ้าตากนะครับก็มีทหารเอกชาวจีนนะครับ ร่วมรบ และช่างจีนเมืองจันทบุรี ต่อมาก็ทำเรือรบกู้ชาติ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สามคนจีนก็เริ่มเดินทางเข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรี ผสมกับชาติพันธุ์พื้นเมืองพื้นถิ่น และเฉลยศึกจากประเทศลาว คือย้อนไปเมื่อห้าสิบปีก่อนนะครับยัง ไม่ได้สร้างศาลเจ้าโรงเจนะครับเห็นเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี ที่คนท้องถิ่นนับถือ จึงได้เอาศาลเจ้าหลักเมืองเป็นที่เคารพนับถือ เมื่อทำการสิ่งใดสำเร็จสมประสงค์ ก็นับถือมากขึ้นจนในที่สุดก็มีการจัดการโดยคนจีนดูแลศาลาหลักเมือง ก็เลยได้เปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมแบบฮินดูนะครับและไทยพื้นเมือง กลายเป็นสถาปัตยกรรมของคนจีนนะครับ ดังงานทิ้งกระจาดของสุพรรณบุรีนี้นะครับ จึงต้องมีการแห่เจ้าพ่อหลักเมืองที่เป็นฮินดู เพราะคนจีนยุคแรกๆได้ยึดถือเอาเป็นที่พึ่งทางใจ สมัยบุกเบิกสุพรรณบุรีนะครับ สำหรับงานทิ้งกระจาดนั้นนะถือเป็นการทำบุญให้กับผี ในแบบ พุทธประวัติแบบมหายาน ผสมเต๋าที่ลงตัวนะครับของชาวจีน ที่ร่องเรือมาจากเมืองจีน มาต้องล้มหายตายจากด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยเรืออับปางลง เมื่อตั้งหลักปักฐานได้ก็ได้สร้างศาลเจ้าหรือโรงเจ งานทิ้งกระจาดก็คือการทำบุญอุทิศ ให้แก่ บรรพชนร่วมชาติ ผีไม่มีญาติ คำว่าทิ้งกระจาดนั้น คือทิ้งสิ่งของให้กับผู้ที่มาร่วมงานคือพี่น้องชาว จังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียง แต่ของบางอย่างไม่เหมาะสมจึงต้องใส่กระจาด จึงเรียกว่างานทิ้งกระจาดนั่นเอง ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเป็นไม้ติ้วไปแลกเอาของภายหลังเพื่อความ สะดวกและก็มีร้านค้าออกงานตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ คนเยอะจริงๆนะครับ หน้าสมาคมชาวจีนมีการแสดงงิ้วและก็มหรสพต่างๆเป็นประเพณีที่ พุทธศาสนิกชนร่วม กันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง สำหรับ ในตำนานพระสูตร นะครับในทางพระพุทธศาสนาก็ได้กล่าวว่า สมัยหนึ่งพระอานนท์กำลังบำเพ็ญสมาธิ ปรเวทธรรม อยู่ณ นิโคร ธารามเมืองกบิลพัส มีอสุรกายตนหนึ่ง สำแดงร่างเป็นเปรต รูปร่างสูงผอม มีแต่หนังหุ้มกระดูก ลำคอเล็กเท่ารูเข็ม เมื่อหิวก็เปิดเปลวไฟออกจากปาก เปรตนั้น กล่าวกับพระอานนท์ว่า อีกสามวันพระพุทธเจ้าจะ ปรินิพพาน พระอานนท์ถามว่าจะมีการแก้ไขอย่างไร เปรตก็กราบทูลว่าต้องทำพิธีอุทิศ เครื่องอุปโภค บริโภคเป็นทานแก่ฝูงเปรตทั้งปวงจึงจะรอด และจะมีอายุยืนยาวนาน นั่นเอง พระอานนท์จึงได้เข้ากราบทูล เอานำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยทรงโปรดให้ประกอบเมตตาธรรมตาม ที่ฆราวาสและสงฆ์ที่พระอานนท์กราบทูลนั่นเอง
ครับเด็กก็เล่นกันบ้างก็เล่นกันนะ ครับบริเวณด้านหน้าครับเป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับผู้คนก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อที่จะ ชมบรรยากาศครับหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะ บริเวณบ้านนี้เป็นหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ ผู้คนก็จะหลั่งไหลกันเข้ามาครับ นี่คือหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ บริเวณด้านหน้าครับก็จะเป็นวงล้อนะผู้คนก็จะมาเที่ยวชมกันนะ ด้านหน้ากันนะ จะเห็นได้ว่ายามค่ำคืนนะครับผู้คนมาเที่ยวชมเยอะมากทีเดียวนะครับ ด้านนี้ครับเป็นวงล้อนะครับวงล้อหมุนนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก
ครับได้มาเที่ยวชมเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกคนมาเที่ยว มาชมเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามไว้นะครับ
บริเวณด้านนี้เป็นน้ำตกครับ นี่คือหมู่บ้านมังกรนะครับ ครับบริเวณด้านหน้าเป็นมังกรที่ สวยงามมากๆเลยนะครับ หมู่บ้านมังกร อืม ด้านหน้านะครับเป็นหอชมวิวครับ ทุกคนก็จะมาเที่ยวชมกันหอชมวิว สวยงามมากเลยครับ ครับบริเวณด้านหน้าครับเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีครับ สวยงามมากๆเลยนะครับบริเวณด้านนี้นะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีครับ ผู้คนเยอะมากๆเลยนะครับ
บ้านพ่อเลย
ครับ ก็คงจะ จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสอนอาชีพก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่เคยเดินนะจะบอกงี้ใช่ไหม
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม